ไอซ์ปรีชญาประกาศข่าวดีที่สุดรอบปี หลังมรสุมถาโถมต้องเข้าโรงพยาบาล นอกจากเรื่องคดีไซยาไนด์แล้วอาการป่วยของคุณพ่อและคุณแม่ก็มีส่วนทำให้นางเอกสาวไอซ์ปรีชญาอยู่ในภาวะเครียดอย่างหนักจนวูบหมดสติและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกลายเป็นประเด็นข่าวโด่งดังซึ่งมาทราบในภายหลังว่าคุณพ่อป่วยเป็นโรคหัวใจขณะที่คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งตับล่าสุดไอซ์ได้เผยรอยยิ้มสุดสดใสพร้อมกับประกาศข่าวดีหลังทราบถึงอาการป่วยของคุณแม่บังออนพงธนานิกรที่ค่อยๆดีขึ้นโดยระบุว่าวันนี้ไอซ์ถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นวันที่ดีที่จะได้มีโอกาสนำข่าวดีมาบอกทุกคนหลังจากที่ไอซ์ต้องเจอมรสุมในชีวิตหนักๆมาช่วง2เดือนที่ผ่านมาเรื่องหนึ่งที่ทำให้ไอซ์เครียดมากและรู้สึกแย่คือเรื่องที่คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งบั่นทอนความรู้สึกไอซ์มากแต่ตอนนี้ไอซ์มีข่าวดีแล้วอาการป่วยของคุณแม่ดีขึ้นคุณแม่แข็งแรงขึ้นกลับมาสดใสเหมือนเดิมไอซ์ก็สดใสตามไปด้วยขอบคุณทุกคนจริงๆที่คอยถามอาการป่วยของคุณแม่ตอนแรกไอซ์ไม่ได้ตอบทุกคนเพราะอยากให้ผลลัพธ์ออกมาชัดเจนก่อนถึงจะมาแจ้งและนี่ถือเป็นข่าวดีที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้เป็นของขวัญของบ้านเราเลยขอบคุณทุกๆคนด้านคุณแม่บังออนเผยว่าช่วงระยะเวลา2เดือนที่ผ่านมาแม่ได้รับการดูแลจากบริษัทนารีฟาร์มาและก็ม.รังสิตหลังทราบว่ามะเร็งตับที่ตรวจพบอยู่ในระยะอันตรายคุณแม่ได้เข้าไปรับการดูแลอย่างเคร่งครัดทำให้อาการป่วยดีขึ้นอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะแม่กลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วล่าสุดไปพบคุณหมอบอกไม่ต้องทานยาไม่ต้องทำคีโมแค่ follow up ทุก6เดือนและดูแลเรื่องอาหารเท่านั้น